โอ้โห ว้าว รอมาข้ามปีกว่าจะมา เตรียมไว้แล้วเนี่ย 270 เพชร เตรียมมาข้ามปีเลยสุดยอดไปเลยมั้ยนะ แล้วก็มีอีก3ตัว โอ้โห ผู้หญิงทั้งหมดเลย แต่มีโรลี่คนหนึ่งก็ต้องกดอยู่แล้ว <laughs> อาบิเกลนี่รอมาปีหนึ่งเลยนะ รอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าชุดว่ายน้ำจะมา ตอนนั้นกะจะเอาแต่ไอ้นั่นอะร่างแบบธรรมดา แต่ชุดว่ายน้ำมา โอ้โห ความกระตือรือร้นเพิ่มคูณ2เลย โคตรดีเลย สวัสดีครับ ผม Prisoner Bear นะครับ วันนี้ก็จะมากดกาชากันอีกแล้วนะครับ แค่ 270 เพชรเท่านั้น ที่จริงจะเก็บอีก 300 แต่ ไม่ทันเวลาแล้ว เดี๋ยวก่อนที่มันจะหมดนะ มา เราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะ แล้วก็ กดวงแรกไปก่อนเลย 3 2มาแล้วนะฮะ วงแรกจะเป็นไร แคสเตอร์นะฮะ โอ้โห เกลือ นักเหยียนี้ยังชิ้นแรกอยู่ วงแรกจะเป็นวงที่ปัดเป่าความชั่วร้ายออกไป อาเชอร์นะฮะ โอ้โห เคยใช้แทนโจนออฟอาร์คอะ โอ้โห เอา หมดแล้ว โอเค ชิ้นแรกเกลือ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปกันต่อ วงแรกมันก็แค่วงเซิร์ฟๆนั่นแหละ เป็นวงที่กำจัดความโชคร้ายออกไป วงนี้น่าจะต้องได้ เฮียมั่นใจตัวเองเกิน วงที่2นะฮะ เซเว่นนะฮะ เซเบอร์อีกแล้ว โอ้โห โปเกมอนโกเนี่ย เซเบอร์ทอง เป็นอะไร สเค โอ้ได้มาแล้วหนึ่ง ตึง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 แต่ยังไม่ใช่เป้าหมายหลักในครั้งนี้นะ เป้าหมายหลักก็เป็นอาบิเกลอยู่ดี น้องอาบิจัง น้องอาบิจัง โอ้ อันนี้มีเป็น Servant อะ โอ้ กล่องเขียว กล่องเขียวอย่างเดียวอะตรงเนี้ย กล่องเขียวอย่างเดียว
巴御前、夏の冷気にて参上いたしました。
ครับ
は、VR にて。こたびの夏の休暇、マスターが存分にお楽しみいただけるよう、巴は全力でお供する所存にて。
ครับ <laughs> ถือว่าภารกิจรองสำเร็จนะฮะ แต่ภารกิจหลักก็ยังเหมือนเดิม ไปกันต่อ มาวงที่3นะครับ เป็น Servant โอ้โห ดวงอะไรจะ Servant ตอนแรกขนาดนี้ Lancer นะฮะ <laughs> PE ฮะ นั่งเบื่อทำไมวะ เป็นกองเขียวไป โอ้โห ยังไม่จบนะฮะ ยังไม่ครึ่งทางเลย ครึ่งทางแล้วนี่หว่า เฮ้ย หรือว่ายัง ครึ่งทางแรกจะชิวๆหน่อยแต่ครึ่งทางหลังจะเริ่มจริงจังละ
A few moments later.
ดวงตกชิบหาย ครึ่งหลังเริ่มจริงจังแล้วนะฮะ <sighs> ออกกันออกกัน ออกไปหน้าหลัก แล้วก็ค่อยๆหายใจ ก็ที่เบื่อ ประมวลผลซะ มันจะมีอะไรดีในชีวิตบ้างไหมนะ เซเบอร์สีทองอีกแล้ว เย้ MP2 เฮ้ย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 อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก อะไรอีก โอ้เซเบอร์ NP3 โอ้ NP3 อย่าเลยขอร้องขอร้อง พอแล้ว นอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมาเฮีย ไปยื่นมือกับกล่องเขียวไปไปยื่นกับดาวินชีไป อือฮึ โอ้โห โชคมันจะร้ายขนาดนี้ไปหนึ่งแคปหน้าจอแป๊บโอเคถ่ายภาพหน้าจอแล้วนะฮะ ไปกันต่อนะ ครึ่งหลังแล้วครึ่งหลังแล้ว ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้เปิดพัดลม อย่างร้อน แล้วหัวก็จะร้อนตามด้วยนะ
A few moments later.
<laughs> สามวงสุดท้าย น้องเหมย สองวงสุดท้ายเนาะ ไป สีนี้ <laughs> จะกี่ใบแล้วเนี่ย 30 เมตรสุดท้าย เรียกว่าอาจจะไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ มันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ มันสิ้นหวังแล้วอ่ะ ทุกคนขอไลค์หน่อยเนาะ ขอ subscribe ด้วย ขอคนละหนึ่ง แค่นั้นผมก็มีความสุขแล้ว <laughs> ขอไลค์เนาะ ขอ <laughs> หนึ่งวงสุดท้าย กาชาดั่งเลือดอะไรนี่นะ เราท่องไม่เป็นหรอก ทูเลส โอ้ง เย้ NP5 แล้วไอ้ตัวนี้ CE นี่ ถือว่าดี เพิ่ม NP เยอะดี เฮ้ย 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 เย้ จะแก้ได้แล้ว ได้แล้วเว้ย ทุกคน ได้แล้วได้แล้ว ทุกคนทุกคน ว้าว ตึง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 ข้ามไปเลยเชื่อ ข้ามไปการ์ดทอง โอ้หนอนเช็ดเท้าดู happy จะได้การ์ดอะไรก็ happy หมดแล้ว เย้ ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย อ่าฮะ โอ้โหน้อง
マスター。
ครับ
ホーリーアビゲイル・ウィリアムズ。年頃の娘はエートスの定まらないさなぎのようなもの。猫の瞳みたいにくるくると変わる私をどうか受け入れてくださいな。
ครับ
一緒に美しい思い出を作りましょうね。
โอ้โหย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็ที่มาดูในวันนี้ ขอให้ทุกคนไม่เกลือแบบผมนะ ทะเลเค็มจริง ตามชื่อคลิปเลย <laughs> อย่างนั้นก็ทุกคนฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เก็บเกลือต่อๆไป เพื่อจะ ดูว่าจะมีอะไรใหม่ๆมาบ้าง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ชาวหมีทั้งหลาย
にゃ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 。あ、いや、猫じゃないのにニャニャニャは変か。
ไม่ใช่แมว
でもマスター。
ไม่คุย สวัสดีครับ
不吉な知らせが届いているわ、マスター。つまり、私の出番ね。あなたを迎え入れる門となるわ。今日はどこに門を開きましょうか。
ชื่นใจเลย ชีวิตนี้เกิดมาคุ้มละ 270 เพชร ความฝันได้เป็นจริง ตบมือสิครับรออะไร เออ